ตอนนี้ไอก็มาถึงขนส่งแล้วนะคะทุกคน ไปค่ะ ไปเข้าข้างในกันเลย ไอรอพนักงานเรียกนะคะ ยื่นเอกสารไปแล้วค่ะ สวัสดีอีกรอบจากทุกคนจ้าตอนนี้นะคะไอก็ได้ออกมาจากขนส่งแล้วนะคะ ผ่านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว กับใบขับขี่สากลนะคะ นี่ทุกคนเป็นครั้งแรกนะที่ไอมีใบขับขี่สากลเนาะ จะเป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวไอจะปิดข้อมูลของไอก่อน นี่ นี่ค่ะ ใบขับขี่สากลสามารถขับได้หลายประเทศเติบเด้อพี่น้อง ประมาณร้อยกว่าประเทศหรือเปล่าไม่ไม่รู้นะ พี่น้องต้องไปอ่านใน Google นะคะ มันจะสะดวกสบายกว่าที่จะไปทำที่ต่างประเทศนะคะ แค่เราไปเรียนรู้พวกป้ายจราจรเพิ่มเติม เพราะว่าบางป้ายจราจรอยู่ประเทศ นอกนะมันบ่คือประเทศไทยมันแตกต่างกันเยอะ เราก็ไปเรียนรู้เพิ่มเติมนะคะ เพราะว่าเป็นอย่างไอคืออยากให้พี่น้องไปเฮ็ดใบขับขี่สากลเพราะอยากให้ไอเฮ็ดนานแล้วนะ แต่ว่าไอบ่ได้มาเฮ็ดจักเทื่อนะคะ เราเสียแค่ห้าร้อยห้าบาทเท่านั้น ส่วนเอกสารนะคะ ส่วนเอกสารที่จะมายื่นก็จะมีใบขับขี่ประเทศไทย บัตรประชาชน พาสปอร์ต แล้วก็ใบ เอ่อ รูปสองใบ รูปสองใบเป็นสองนิ้วสองใบนะคะ แล้วก็ถ้าสมมติว่าคนที่เปลี่ยนชื่อนามสกุลก็เอาใบชื่อเปลี่ยนนามสกุลมาด้วย หรือบางที่ขนส่งบางที่ใน Google ถ้าพี่น้องไป search เนี่ยเขาจะบอกว่าเอาใบทะเบียนสมรสมาด้วยนะคะ แต่ว่าของอายอยู่จังหวัดสกลนครเพิ่นบ่เอาเนาะก็เสียไปห้าร้อยห้าบาท แล้วเราก็สามารถที่จะไปขับขี่ที่ ประเทศที่ร่วมรายการประเทศที่ร่วมนะคะ ประมาณร้อยกว่าประเทศหรือเท่าใดนี่แหละไอ้ก็ย่านว่าผิดนะนะพี่น้องจ๋านั่นแหละค่ะมันจะสะดวกสบายกว่าการที่เราไปสอบที่ต่างประเทศนะคะ มันจะสะดวกสบายกว่าที่เราไปสอบต่างประเทศ เพราะว่าหนึ่งคือ ถ้าคือไอ้นี่เขาบ่ได้เก่งภาษา แม่นบอกเขาบ่ได้เก่งภาษามันก็จะยากนะคะ ต้องไปเรียนเสียเวลาเรียน เสียเวลานั่นเสียเวลานี่ แต่ถ้าสมมติว่าเรามีใบขับขี่อยู่ประเทศไทยแล้ว มาเฮ็ดอยู่ประเทศไทยแล้วเราก็จะได้ใบขับขี่สามปี ใบสากลสามปีแบบนี้นะคะ รูปก็จะเป็นประมาณนี้นี่ นี่นะคะ นี่คือใบขับขี่สากลเนาะ อืม มันก็จะสะดวกสบายนะคะอีดีเนี่ยง่าย นี่เห็นบ่ก็จะมีรูปติดตรงนี้นะคะ นั่นแหละค่ะไอ้ก็ดีใจดีใจคือกัน แต่ถามว่าจะได้ขับหรือเปล่า มันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเนาะไอ้ครัวจากนั้น เพราะว่าหนึ่งคือรถของพ่อใหญ่น่ะเป็นมันเป็นรถแมนนวล มันเป็นรถเกียร์ธรรมดา เออ แล้วไอ้นะเป็นคนที่ขับเกียร์ธรรมดาเคยขับประมาณห้าหกเทื่อนั่นแหละ ลองกับไอ้เคยลองกับผู้นั้นผู้นี้แต่ก็ไม่เป็นแต่ไอ้คิดว่าคนเฮาอ่ะ เวลาเกิดวิกฤตอ่ะ หรือว่าทำนองแบบว่าถ้าพ่อใหญ่เข้าโรงพยาบาลหรือคนบ่สบงสบายอย่างนี้นะมันจะเป็นเองโดยอัตโนมัติสัญชาตญาณของคนยกตัวอย่างคือ เฮือนที่ถึกไฟไหม้พี่น้องเห็นบ่บางคนนี่ยกตู้เย็นได้แบบว่าสบายมาก ยกของตู้เตอร์แบบนี้เบามาก เพราะว่า เวลาเราตื่นตระหนกอย่างเงี้ยสักอย่างนี้เราจะทำได้นะคะ นั่นแหละค่ะไอก็อาจจะไปเรียนเพิ่มเติมจากพ่อใหญ่ ไปแบบว่าบ่แม่นถนนใหญ่นะไปถนนเล็กๆก็ค่อยๆขับไปนะคะ ก็ช่วยกันนะถ้าถามว่าถนนใหญ่แบบนี้ก็ยังบ่กล้าไปปานใดนั่นแหละค่ะ ก็เป็นอีก step หนึ่งที่ไอรู้สึกว่าไอก็ดีใจนะคะ ที่มีใบขับขี่ สากลนำเขาแรกๆนะพ่อใหญ่บอกว่าเป็นปีต่อปีแรกๆเลยนะคะตั้งแต่ปีใดบ่รู้แต่เดี๋ยวนี้ไอก็บอก ไอก็บ่รู้ว่าเพิ่นคือให้สามปีนะนั่นแหละค่ะ แค่เอาไปยื่นยื่นใน เอ่อ นิ้วน้ำขนส่ง เราไม่ต้องอบรมนะคะ เราไม่ต้องอบรม แต่ว่าเราจองคิวไปได้ แต่จังหวัดสกลนครคนไม่ค่อยหลายไอก็เลยมาเลย เป็นเวลาเกือบบ่ายสอง เมื่อครึ่งชั่วโมงไอก็เสร็จนะคะ นี่แหละค่ะมันเป็นข้อดีหลาย ๆ อย่างบ่เสียเวลาแน่ แล้วก็เฮ็ดให้เราอุ่นใจแน่ เวลาเราไปนั่นไปนี่แบบนี้พี่น้องเวลาอยากไปซูเปอร์มาร์เก็ตหรือจังไหนจังนั้นจังนี้เราก็ขับได้นะคะ แต่ว่า คือสิ่งที่เราต้องทำเพิ่มเติมคือไปเรียนกฎหมายของเขาเจ้า ไปเรียนกฎหมายของต่างประเทศ ไปเรียนเครื่องสัญลักษณ์ของต่างประเทศประมาณนี้เนาะ เออไอก็เลยมาเล่าสู่พี่น้องฟัง ตอนนี้ไอก็จะไป ซื้อของ อยู่เนวาดานะคะจะไปซื้อของเนวาดาก็ อย่างหนึ่งที่โชคดีมากเลย เงินที่พ่อใหญ่ให้ไอรอบก่อนพูนที่ไปประเทศสวีเดนนะพี่น้อง อ่าเงินโครนนะนะไอก็ยังไม่ได้แลกพ่อใหญ่เลยบอกว่าเก็บคืนมานะ เดี๋ยวฉันจะแลกกับเธอมานะเออไอก็ไม่ต้องแลกเงินไปนะไม่ต้องแลกเงินไปพ่อใหญ่ก็บอกว่าฉันก็จะได้ไม่ต้องเอาเงินก้อนเอาเงินแสนไปแลกนะพี่น้องเพราะว่าเงินที่เหลือก็เติมหนึ่งเลยได้ที่เพิ่นให้ไอไอก็ยังไม่ได้แลกจ้ะ ก็เลยบอกพ่อใหญ่ว่าเดี๋ยวฉันจะเอาไปให้นะ ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะไอก็มาเล่าสู่พี่น้องฟัง ถ้าถามว่าไปรอบนี้ตื่นเต้นไหมก็ตื่นเต้นนะเพราะว่าบ่ได้ไปนานเนาะ หกเจ็ดเดือนนะแล้วก็ ไอก็ ไปเฮ็ดศัลยกรรมมาพร้อมหลายสิ่งหลายอย่างที่ไอสิเจอจักบ่รู้สิเป็นจั่งใดนะคะ คือว่าหลายสิ่งหลายอย่างที่สิเจอสิเป็นจั่งใดหนึ่งคือ การนั่งเครื่องเนี่ย ถ้าสมมติว่าไอกระแทกฝั่งนี้พี่น้องไอก็ย่านมันเจ็บนะคะ ไอบอกกับพ่อใหญ่ไอบอกว่าฉันยังปวดตรงนี้เลยพ่อใหญ่บอกว่าสิปวดได้จังไดเจ้าผ่าตัดตรงนี้จะสิมาปวดตรงนี้ได้จังไดไอเลยบอกว่ามันเป็นแบบลามเข้าไปหากันเพราะว่าไอบอกได้บอกว่า ไอยุบโหนกนะพี่น้องหลายสิ่งหลายอย่างกับบางเทื่อก็ปิดบังเรานะ นั่นแหละค่ะไอบ่รู้ว่าถ้าสมมติว่าเวลาเฮานอนเนี่ยเฮาบ่รู้เลยว่าเฮาสิกระแทกไปทางซ้ายทางขวาเวลาเฮาอยู่เครื่องบินเนาะง่วงหั้นนะ แต่หวังว่าการเดินทางจะไปได้ด้วยดีนะคะ ก็ไปฮอดประเทศสวีเดน พ่อใหญ่ไปฮอดประเทศสวีเดนตอนใดเพิ่นก็สิซื้อตั๋วให้อายเลยนะคะ จะซื้อตั๋วให้อายเลย แล้วอายก็จะลงกรุงเทพสักวันสองวัน แล้วก็พร้อมที่จะเดินทางไปประเทศฝรั่งสวีเดนนะคะ ไปประเทศสวีเดนนะคะจังใดก็ขอบคุณกำลังใจจากพี่น้องที่บ่เคยปะบ่ถึบ่เคยทิ่มเดียวเนาะบางเทื่อก็บ่ได้มีคอนเทนต์อีหยังแค่มาคุยมากินมานั่นมานี่อยู่บ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะมันก็ซ้ำบ้านเฮาแหละคือพี่น้องว่าแหละ อยู่บ้านเราเราเห็นทุกอย่างแล้ว แต่ว่าอยู่ต่างประเทศเราไม่เคยเห็น เราก็ชอบเธออยู่ต่างประเทศไอ้ก็เข้าใจนะคะ อืม ก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆเดี๋ยวจะเดี๋ยวอาจจะไปซื้อของอยู่เนวาดาแล้วก็เข้าบิ๊กซีไปซื้อพวกน้ำไปซื้อพวกทิชชงทิชชู่นะ ขอบคุณกำลังใจค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย